คุณผู้ชมคะ วันพฤหัสบดีที่ แปด และวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผู้แทนบัณฑิตชายและหญิง ผู้แทนนิสิตชายและหญิง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยผู้แทนบัณฑิตทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตร กรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการ และผู้ช่วยอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จณห้องรับรองชั้นหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ห้องรับรองชั้นหนึ่ง ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดเยี่ยมและสมุดบัณฑิต เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฉลองพระองค์ครุย ณห้องรับรองชั้นสอง จากนั้นเสด็จเข้าภายในหอประชุมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบประทับพระราชอาสน์ นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อธิการบดีกราบบังคมทูลประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ด้วยสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการประชุมครั้งที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พิจารณาเห็นว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้บำเพ็ญพระกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์ ทรงพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพสมควรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจักได้เฉลิมพระเกียรติในวงวิชาการ จึงขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตร แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงความจงรักภักดีอันมั่นคง แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและขอพระราชทานกราบบังคมทูลประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ ดังนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระอัจฉริยภาพในศาสตร์และศิลป์หลายสาขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาทรัพยากรการเกษตร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานโครงการต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่พสกนิกรในด้านทรัพยากรการเกษตรจำนวนมากโดยมุ่งที่จะพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรภายใต้ข้อจำกัดของสภาพภูมิศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งตัวเกษตรกรด้วย ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ที่ดินหรือแหล่งน้ำจะทรงมุ่งให้อยู่ในสภาพที่จะมีผลต่อการเพิ่มประสิทธิภาพและการผลิตอย่างพอเพียง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งพระราชฤทัยที่จะสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่า ความมั่นคงและความมั่งคั่งของประเทศไทยขึ้นอยู่กับคุณภาพและประสิทธิภาพทางเกษตรกรรมและพาณิชยกรรม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเห็นว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังไม่มีการจัดการเรียนการสอนสาขาการเกษตรทั้งๆที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับสาขาการเกษตรเมื่อครั้งทรงสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยเหตุดังกล่าวได้มีการจัดตั้งสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้น นอกจากนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังมีพระกรุณาธิคุณพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักศึกษาชาวกัมพูชาที่มีคุณสมบัติเหมาะสมให้เข้าศึกษาณสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำที่มีความสำคัญต่อการเกษตรกรรมนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการรักป่าน่าน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและความรับผิดชอบในการอนุรักษ์ป่าไม้ให้แก่ชุมชนนับเป็นพระกรุณาธิคุณต่อผู้ประกอบวิชาชีพเกษตรอย่างหาที่สุดมิได้ สมควรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรเพื่อเทิดพระเกียรติให้ปรากฏสืบไป นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อธิการบดีกราบบังคมทูลรายงานกิจการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และกราบบังคมทูลเบิกคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ จากนั้นเสด็จออกจากหอประชุมไปประทับพักพระราชอิริยาบถณห้องรับรองชั้นสอง เสด็จเข้าภายในหอประชุม ประทับพระราชอาสน์ณที่เดิม คณบดีคณะอักษรศาสตร์ คณบดีสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร คณบดีคณะสหเวชศาสตร์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา และคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรกล่าวคำปฏิญญา
เจ้าฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านางสาวบงกช คุณบุรพงศ์ ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ
ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์
ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์
และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้
และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้
ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ
ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ
และพระศาสนาอันสูงส่ง
และพระศาสนาอันสูงส่ง
อีกองค์พระมหากษัตริย์
อีกองค์พระมหากษัตริย์
เพื่อความวัฒนาสถาพร
เพื่อความวัฒนาสถาพร
แห่งประชานิกรชาติไทย
แห่งประชานิกรชาติไทย
จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี
จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี
ให้มีในหมู่คณะและสังคม
ให้มีในหมู่คณะและสังคม
อบรมใจให้มั่นคง
อบรมใจให้มั่นคง
ดำรงอยู่ในคุณธรรม
ดำรงอยู่ในคุณธรรม
ใช้ความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์
ใช้ความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์
ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล
ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล
มากประมาณคุณค่า
มากประมาณคุณค่า
แก่ประชาชาวไทย
แก่ประชาชาวไทย
ให้สมกับที่ได้เรียนมา
ให้สมกับที่ได้เรียนมา
จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์
อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์
จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต
จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต
อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา
อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา
และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้
และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้
ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า
ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากที่มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า บัณฑิตเมื่อออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานคงจะได้พบความจริงข้อหนึ่งว่าในชีวิตและการทำงานของคนเรานั้นย่อมมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้บ้างเป็นธรรมดาปัญหาดังกล่าวหากปล่อยทิ้งไว้อาจลุกลามบานปลายออกไปจนเกิดความเสียหายร้ายแรงยิ่งขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติแก้ไขและระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก ในการแก้ไขและป้องกันปัญหาให้ได้จริงนั้นมีปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่บุคคลจะขาดเสียไม่ได้คือสติความรู้ตัวคนที่มีสติย่อมรู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรและมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทำให้สามารถพิจารณาสาเหตุของปัญหาตามเป็นจริง และหาทางแก้ไขได้ทันท่วงที เมื่อแก้ปัญหาลุล่วงแล้วก็ประพฤติปฏิบัติการทุกอย่างด้วยความมีสติรู้ตัวอยู่เสมอทำให้ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทไม่กระทำการผิดพลาดจนเกิดปัญหาต่อตามมาจึงเป็นการป้องกันปัญหาได้อย่างดีที่สุด หากบัณฑิตพิจารณาเรื่องนี้ให้เข้าใจชัดก็จะเห็นได้ว่าสังคมของเรานั้นถ้าทุกคนมีสติรู้ตัวปัญหาสังคมก็คงเกิดขึ้นไม่มากนักและคงไม่ลุกลามใหญ่โตจนยากที่จะแก้ไข จึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีสติในกาลทุกเมื่อ จะได้สามารถนำพาตนนำพาสังคมให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆ และบรรลุถึงความเจริญมั่นคงได้โดยโดยสวัสดี ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้มีความสุขสวัสดีสมทั่วกาล
จบพระราโชวาท บัณฑิตขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลื้องฉลองพระองค์ครุยณห้องรับรองชั้นสอง ประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ เสด็จเข้าภายในห้องโถง ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคม เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสวยพระกยาหารกลางวัน ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับทุนพระราชทาน จากมหาวิทยาลัยกำปงเชอเตียว ราชอาณาจักรกัมพูชา เข้าเฝ้าในโอกาสที่สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอกและระดับปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการคลังข้อมูลของแผ่นดินสยาม ยุครัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ณ ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผู้แทนนิสิตชายและหญิงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย กรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการ และผู้ช่วยอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ณ ห้องรับรองชั้นหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฉลองพระองค์ครุย ณ ห้องรับรองชั้นสอง เสด็จเข้าภายในหอประชุม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ประทับพระราชอาสน์ อธิการบดีกราบบังคมทูลเบิกผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ได้แก่ ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จอห์น เจ โคเกน ทันตแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง คุณเมตจิต นวจินดา แพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พินิจกุลวณิช เภสัชศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศเนจิ นไก วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ดอกเตอร์บัญชาชุนหสวัสดิกุล วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์ดรจรวยบุญยุบล เศรษฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายบรรยงพงษ์พาณิชย์ สัตวแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ระบิน รัตนพานี อักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พลตรีหม่อมราชวงศ์สุภวัฒน์เกษมศรี ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์ดรจอห์นโนเดล วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายเอี่ยมเอี่ยมวนานนทชัย บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายเจริญสิริวัฒนภักดี ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณ ได้แก่ คณะนิติศาสตร์ ศาสตราจารย์วิชิต มันตาพร คณะแพทยศาสตร์ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ คณะวิทยาศาสตร์ ศาสตราจารย์ดรเปี่ยมศักดิ์เมนะเสวต คณะอักษรศาสตร์ ศาสตราจารย์ดรศิราพร ณ ถลาง ผู้ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น กองทุนรัชดาภิเษกสมโภชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้แก่ ประเภทบุคลากรประจำของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานวิจัยเรื่อง คุณสมบัติไดนามิก และเทอร์โมไดนามิก ของผลึกไกลซีนโพลีมอร์ฟจากข้อมูลการเลี้ยวเบนรังสี X ที่หลายอุณหภูมิ รองศาสตราจารย์ดรธรรมรัตน์อารี ผลงานวิจัยเรื่อง แบบจำลองสำหรับพื้นฐานทางกลศาสตร์วิศวกรรม โดยพิจารณาอิทธิพลในระดับนาโน ศาสตราจารย์ดรธีรพงษ์ เสนจันทิชัย ประเภทนิสิตขั้นดุษฎีบัณฑิต ผลงานวิจัยเรื่อง ทุนจิตวิทยาเชิงบวกในการทำงานกลุ่มของนิสิตนักศึกษา การวิจัยและการพัฒนาโมเดลการวัด และโปรแกรมเสริมสร้าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิธัญญาวันนโน ผลงานวิจัยเรื่อง การวิเคราะห์การกลายพันธุ์ และการศึกษาผลของการกลายพันธุ์ต่อการทำหน้าที่ของยีน ดี ซี อาร์ สาม ในผู้ป่วยโรค เอส แอล อี ดรชินโชติ ธีรภักดิ์พินโย ผลงานวิจัยเรื่อง คุณลักษณะและการจำแนกชนิดเชิงโมเลกุลของเชื้อเมทิซิลีน Resistant Coagulase Positive Staphylococci ในสุนัข ผู้เลี้ยงสุนัข และสัตวแพทย์ ดรณัฐรัตน์ จันฉายทอง ผลงานวิจัยเรื่อง อิทธิพลของอุณหภูมิน้ำต่อโรคสเตปโตคอคโคซิส ซึ่งเกิดจากเชื้อสเตปโตคอคคัส อากาแล็กซิเอ ในปลานิล โอริโอโคมิส เอส พี ดรพัฒนพลขยันสำรวจ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และกิตติบัตรตามลำดับจำนวน ยี่สิบสอง ราย คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ และคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต ประกาศนียบัตรขั้นสูง มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ จากนั้นเสด็จออกจากหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปประทับพักพระราชอิริยาบถ ณ ห้องรับรองชั้นสอง เสด็จเข้าภายในหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประทับพระราชอาสน์ณที่เดิม คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต ประกาศนียบัตรบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรกล่าวคำปฏิญญา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท จบพระราโชวาท บัณฑิตขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงร่วมงานเลี้ยงรับรอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และผู้ได้รับพระราชทานกิตติบัตรศาสตราจารย์กิตติคุณ ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์กิตติคุณ กรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณบดี ผู้อำนวยการสถาบัน จำนวน ห้า ชุด จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ วันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ถึงหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผู้แทนบัณฑิตชายและหญิง ผู้แทนนิสิตชายและหญิง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยกรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการและผู้ช่วยอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จณห้องรับรองชั้นหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฉลองพระองค์ครุยณห้องรับรองชั้นสอง เสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ประทับพระราชอาสน์ อธิการบดีกราบบังคมทูลเบิกคณบดีคณะครุศาสตร์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบเก้า ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ จากนั้นเสด็จออกจากหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปประทับพักพระราชอิริยาบถ เสด็จเข้าภายในหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประทับพระราชอาสน์ณที่เดิม คณบดีคณะนิติศาสตร์ คณบดีคณะนิเทศศาสตร์ และคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรกล่าวคำปฏิญญา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท จบพระราโชวาท บัณฑิตขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลื้องฉลองพระองค์ครุย ประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ เสด็จเข้าภายในห้องโถง ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคม เสด็จพระราชดำเนินไปประทับพักพระราชอิริยาบถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสวยพระกยาหารกลางวัน เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงกิจกรรม สร้างสรรค์ปันเรื่อง ณ ห้องหนึ่งศูนย์ห้า อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ถึงหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผู้แทนบัณฑิตชายและหญิง ผู้แทนนิสิตชายและหญิง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย กรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองอธิการบดี คณบดี ผู้อำนวยการสถาบัน และผู้ช่วยอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ณ ห้องรับรองชั้นหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฉลองพระองค์ครุย เสด็จเข้าภายในหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ประทับพระราชอาสน์ อธิการบดีกราบบังคมทูลเบิกคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณบดีคณะจิตวิทยา และคณบดีคณะรัฐศาสตร์ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ จากนั้นเสด็จออกจากหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปประทับพักพระราชอิริยาบถ เสด็จเข้าภายในหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประทับพระราชอาสน์ณที่เดิม รองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หม่อมราชวงศ์กัลยาติงสภัทร คณบดีวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมี คณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์ คณบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย และผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตและปริญญาบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปด ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามลำดับ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา อนุปริญญา ผู้ได้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิต เงินรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล เข้ารับพระราชทานอนุปริญญาบัตร เหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ราย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานอนุปริญญาบัตร เหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพลตามลำดับ ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรกล่าวคำปฏิญญา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท จบพระราโชวาท บัณฑิตขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ เสด็จพระราชดำเนินไปเปลื้องฉลองพระองค์ครุย เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ
คุณผู้ชมคะ ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตได้ร่วมพิธีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
อยู่คู่ไทย ชาติไทย